สวัสดีครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับวันนี้เรามาพบเจอกันใน EP ที่ 679เลยนะครับมีพระสวยๆ26 รายการมานำเสนอพร้อมรายการหนึ่งของสะสมนะครับเดี๋ยวเรามาฟังกันท้ายคลิปนะครับก่อนรับฟังรับชมคลิปนะครับนี่เลยแอดไลน์เบอร์โทรนะครับปึ้งเข้าไปนะครับ บ้านมุงพระเครื่องลายชื่อหมูนะครับ 0939652361 เบอร์ไลน์และเบอร์ส่วนตัวเป็นเบอร์เดียวกันนะครับส่งไม่ตรงปกส่งผิดจากที่ไลฟ์แตกหักชำรุดสูญหายผมรับผิดชอบให้นะครับ ID Line นะครับ MOORAM2 นะครับ ผมจะลงคลิปทุกวันนะครับตี 4 เลทยังไงก็ไม่เกินตี 4:30หรือตี 5นะครับเผื่อตื่นสายนะครับแต่ก็จะไลฟ์ทุกวันนะครับ600กว่าไลฟ์ยังไม่เคย พลาดเลยนะครับสักวันหนึ่ง เริ่มรายการที่1ของ EP ที่679นะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงอันนี้ก็จัดดีนะครับแต่จะมีแตกลายงานหน่อยนะครับอันนี้ เนื้อหาผมว่าเขาก็ดีนะปึกเลยปึกเลยนี่ เป็นรายการที่1นะครับรายการที่1รายการที่2ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เป็นเนื้อผงนะครับมีคราบปวกนะครับพระนี้มีคราบปวกนะครับ ทั้งองค์เลยนะครับค่อนข้างจะหนาหน่อยนะครับไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนอะไรยังไงนะครับ เป็นรายการที่2นะครับ รายการที่3ก็เป็นพระสมเด็จนะครับอันนี้เป็นสมเด็จ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเป็นหลวงพ่อเฮงวัดบ้านขอมนะครับ หลังยันแบบนี้นะครับแต่รุ่นไหนปีไหนนี่ผมไม่ทราบนะครับนี่ แต่รู้ว่าเป็นหลวงพ่อเฮงวัดบ้านขอมนะครับ รายการที่3นะครับหลวงพ่อเฮงรายการที่4เป็นพระปกโพนะครับองค์ใหญ่นะครับพระนี้ปกโพเนื้อหา ดีนะครับเป็นผงพุทธคุณเลยนะครับผงพุทธคุณเลยองค์ใหญ่เบ้อเร่อเลย นี่นะครับ ความสูงนะครับ2นิ้วนะครับความกว้างอยู่ที่ประมาณ นิ้วเศษๆนะครับเกือบนิ้วครึ่งนะครับพระค่อนข้างองค์ใหญ่นะครับนี่ แต่ผมไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับเนื้อผง พุทธคุณล้วนเลยนะครับเป็นรายการที่4นะครับองค์ใหญ่หน่อยนะครับ สูง2นิ้วกว้างนิ้วครึ่งนะครับ รายการที่5เป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะครับเป็นพระสมเด็จ เป็นพิมพ์วัดเกตชัยโยนะครับเนื้อหาพิมพ์ทรงก็ มีคราบนะครับไม่รู้คราบโดนคราบอะไรมาค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะครับนี่เป็นเนื้อผงนะครับรายการที่5รายการที่6เป็นผ้าเนื้อดินมั่งนะครับเป็นผ้าเนื้อดินกุวัดท่ามะปรางนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงออกดำนะครับค่อนข้างจะ จัดนะครับเนื้อหาค่อนข้างจัดนะครับรายการที่6นะครับพระท่ามะปรางไม่รู้จังหวัดนะครับ รายการที่7เป็นพระเนื้อดินนะครับ สภาพสวยนะครับเป็นพระเนื้อดินซุ้มกอหลวงพ่อโหน่งนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงผมว่าเขาเนื้อจัดดีนะครับเป็นรายการที่7นะครับ ซุ้มกอหลวงพ่อโหน่งนะครับรายการที่8เป็นพระหลวงปู่ทวดนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงผมว่าเนื้อเขาดีนะออกเนื้อว่านนะครับ เนื้อดีนะครับครั้งนี้แต่ผมไม่ทราบว่าเป็นวัดอะไรยังไงนะครับนี่ เนื้อปึกปากดีนะครับในรายการที่8นะครับ รายการที่9เป็นพระหล่อยืนนะครับ เป็นปางลำพึงนะครับปางลำพึงนี่ก็เป็นพระของ ประจำวันศุกร์เนาะถ้าจำไม่ผิดนะครับ ปางลำพึงนะครับส่วนสูงนะครับเป็นหล่อโลหะทองเหลืองนะครับส่วนสูงที่ประมาณ2นิ้วนะครับ เป็นขนาด ห้อยคอได้นะครับเรื่องพลาสติกเก่านะครับนี่พลาสติก มีลั่นแล้วนะครับข้างจะเป็นหล่อโลหะทองเหลืองนะครับเป็นรายการที่9นะครับสูง2นิ้วนะครับปางลำพึง รายการที่10เป็นนางพญานะครับ เป็นนางพญาเนื้อดินนะครับ พิมพ์ทรงเลยผมเรียกไม่ถูกนะครับในเนื้อหาค่อนข้างจัดนะครับเป็นรายการที่10นะครับ รายการที่11เป็นเหรียญอัปปาก้านะครับสภาพผ่านการใช้นะครับเป็นเหรียญกลมนะครับนี่ เป็นเหรียญกลมนะครับแบบนี้เลยนะครับเป็นเหรียญทางพิจิตรนะครับวัดทุ่งโพนะครับสะพานหินปี11นะครับ พิจิตรนะครับเหรียญค่อนข้างจะ เก่านะครับเป็นอัปปาก้านะครับแต่สภาพผ่านการใช้นะครับเป็นรายการที่11รายการที่12เป็นเหรียญเหมือนกันนะครับทองแดงรมดำนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ฉิมพีนะครับหลังพัดยศนะครับหลังพัดยศนะครับนี่ ปี18นะครับปี18นะครับหลวงปู่โต๊ะ ทองแดงรมดำนะครับปี18นะครับเป็นเหรียญนะครับนี่ รายการที่12นะครับรายการที่13เป็นเหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมนะครับ เป็นทองแดงรมดำนะครับ เหรียญนี้ปี17นะครับ ปี17ออกวัดอัมพวันนะครับกรุงเทพนะครับเหรียญสวยๆเลยนะครับเป็นรายการที่13นะครับ รายการที่14ก็เป็นเหรียญนะครับเป็นเหรียญรูปไข่หลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับเป็นเหรียญทองแดงรมดำเหมือนกันนะครับเป็นรายการที่14นะครับ รายการที่15เป็นพระขุนแผนนะครับเป็นพระขุนแผนเคลือบนะครับ เนื้อผงเคลือบนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงค่อนข้างเก่านะครับนี่ครับ เป็นเนื้อผงเคลือบชะแลกนะครับเป็นรายการที่15รายการที่16ก็เป็นพระหลวงปู่ทวดนะครับสภาพผ่านการใช้นะครับอันนี้ออกเป็นเนื้อ เทาๆนะครับออกสีเทานะครับมีรูเสียบก้นนะครับ ข้างบนมีกระเทาะนิดหนึ่งนะครับไม่ทราบว่าออกปีไหนที่ไหนนะครับเป็นรายการที่16นะครับ รายการที่17เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับหล่อโลหะทองเหลืองนะครับหล่อบางคานนะครับตะไบก้นนะครับเนื้อค่อนข้างเก่านะครับ เป็นรายการที่17นะครับ รายการที่18ก็เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับเนื้อหาพิมพ์ทรงนี่ เหลืองอมเขียวนะครับแต่พระสะอาดนะครับเป็นรายการที่18นะครับนี่รูปหล่อนะครับ รายการที่19เป็นพระปิดตานะครับเป็นพระปิดตาเนื้อดินนะครับเป็นขนาดกลมนะครับมีรัศมีแบบนี้นะครับ ผมดูว่าเป็นเนื้อดินผสมหรือว่าเป็นเนื้ออะไรนะครับเดี๋ยวผมดูให้ทีนะครับเป็นรายการที่19ผมดูว่าเป็นเนื้อดินผสมผงนะครับออกผสมผงออกเทาๆนะครับ พระค่อนข้างมีความเก่านะครับ ดูก็เหมือนดินแต่ว่าจริงๆแล้วเป็นผสมผงนะครับนี่นะครับเพราะมีรอย ผสมออกเทาเลยนะครับพระเขาจะออกเทา ผมว่าเป็นเนื้อผงผสมนะครับ พิมพ์ทรงแปลกตาดีนะครับเป็นรายการที่19รายการที่20เป็นพระปิดตานะครับปิดตาหลวงปู่โตนะครับ เป็นเนื้อออก เนื้ออะไรยังไงอย่างเงี้ย เนื้อออกเกสรหรือว่าออกใบลานไม่รู้นะครับออกเป็นแต่ว่าเป็นหลวงปู่โตนะครับเป็นตามหาเสน่ห์นะครับเป็นหมายเลขที่20นะครับ หมายเลขที่21ก็เป็นพระปิดตาขนาดเล็กนะครับเป็นเนื้อผงนะครับ ค่อนข้างเก่านะครับพิมพ์ทรงแปลกตาดีนะครับแต่ว่าไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับ ข้างเม็ดนะครับเป็นรายการที่21รายการที่22ก็เป็นภาพปิดตานะครับขนาดเล็กนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรง ออกเป็นเนื้อ ผงว่านหรือว่าผงคุกลักเลยนะครับพิมพ์ทรงคล้ายๆไม่ทราบว่าที่ไหนนะครับแต่องค์ขนาดวัดพับนะครับเนี่ยแต่เป็นเนื้อออกดำนะครับ ผงผสมนะครับนี่รายการที่22นะครับรายการที่23เป็นเนื้อผงผสมใบลานนะครับเป็นพระ พุทธนะครับเป็นแบบนี้ไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับพิมพ์ทรงนั่งสมาธิแบบนี้นะครับเป็นรายการที่23ครบ23รายการนี้องค์ละ200บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับ24 25 26ก็องค์ละ300บาทส่งฟรีมีเก็บปลายทางเหมือนกันนะครับเริ่มรายการที่24นะครับ เป็นรายการพิเศษนะครับเป็น พระพิฆเนศนะครับเนื้อผงนะครับลงบอลเงินนะครับนี่สวยๆเลยนะครับนี่ เป็นพิฆเนศอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นหนุมานนะครับ พอจะออกมาอ่านออกว่าเป็นวัดพระทรงนะครับ วัดพระทรงนะครับ น่าจะเป็นพ่อแลวัดพระทรงนะครับ เนื้อดีแล้วก็ทำสวยงามนะครับความกว้างนะครับอยู่ที่2นิ้วส่วนสูงก็อยู่ที่2นิ้วเศษๆนะครับค่อนข้างจะองค์โตนิดหนึ่งครับเป็นพิฆเนศหลังหนุมานนะครับนี่ หรือหนุมานหลังพิฆเนศไม่ทราบนะครับปี49นะครับ นี่เอาที่300บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับพร้อมเลี่ยมกรอบ เป็นกรอบแปะตังนะครับผมดูว่าเป็นกรอบแปะตังนะเป็นกรอบเลี่ยมแบบ ปิดตายนะครับแกะไม่ได้นะครับเป็นกรอบเดิมมาอย่างนี้เลยครับเป็นงานเก่านะครับ300บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับสวยๆนะครับนี่ หลวงพ่อแลวัดพระทรงนะครับผมว่าเป็นหลวงพ่อแลนะเพราะเขาเขียนวัดพระทรงนะครับ รายการที่24รายการที่25เป็นพระชินเขียวนะครับเป็นพิมพ์โมคลานะครับ ค่อนข้างเก่านะครับอันนี้แต่ผมไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับ พลาสติกแตกตามสภาพนะครับส่วนสูงนะครับอยู่ที่2นิ้วครึ่งนะครับกว้างอยู่ที่ประมาณ2นิ้ว เป็นพิมพ์โมคลาสารีบุตรนะครับนี่ก็300บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับเป็นรายการที่25นะครับนี่สวยๆเก่าๆเลยนะครับ รายการที่26ก็300บาทนะครับเป็นกิ่งนะครับเป็นกิ่งเก่านะครับ พิมพ์ทรงคล้ายๆราชการหรือว่าอะไรผมไม่ทราบนะครับแต่ว่าหล่อ ตันนะครับ เขย่ามีกิ่งนะครับมีอุดกิ่งนะครับ เป็นรายการที่26นะครับ300บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับครบ26รายการนะครับ1ถึง23องค์ละ200บาท24 25 26ก็องค์ละ300บาทแล้วก็เพิ่มขึ้นมาก็คือนี่1ของสะสมนะครับ300บาทนะครับ เป็นลูกโลกนะครับผมว่าเขาทำจากหินนะ แล้วก็ลงสีค่อนข้างสวยนะครับตัวเป็น มีเนียมหรือว่าเป็นโลหะนะครับ เป็นงานของสะสมนะครับ สูงอยู่ที่2นิ้วกว่านะครับ สวยๆเลยนะครับนี่ก็เอาที่300บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับ เป็นแผนที่ลูกโลกแบบนี้เนาะ เป็นรายการของสะสมนะครับ ครบนะครับ26รายการกันหนึ่งของสะสมช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ้านมุงพระเครื่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ